เดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจกันนะคะว่าเซลล์แต่ละคนเนี่ยจะเลือกรถ ev หรือ ehev กัน เพราะว่าตอนนี้กระแสรถไฟฟ้าเนี่ยกำลังมาแรง ดูซิว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเซลล์ยังเลือกอะไรกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาถามเซลล์แตมกันนะคะว่ารถ ev ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ehev ที่คุณแตมจะเลือกจ๊ะ
ehev ค่ะ
เพราะอะไร
เป็นคนขี้เกียจขี้เกียจชาร์จแบตนะคะชอบเติมน้ำมันทีเดียวจบนะคะ
อ๋อ
ใช่ไม่อยากเสียเวลาเสียเวลาในชีวิตเยอะแล้วนะคะไม่อยากเสียเวลาในการชาร์จแบตนาน
อ๋ออ่ะโอเคค่ะ อ่ะแล้วมาถามเซลล์เนทมั่งระหว่าง ev ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ehev เนทจะเลือกเป็นอะไร
อืมถ้าเป็น ehev เนี่ยจะเลือกอันนี้ดีกว่าเพราะว่าข้อหนึ่งเนี่ยในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยเวลาใช้งานเราก็สามารถชาร์จไฟไปในตัวได้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว อุปกรณ์หรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยเราก็สามารถที่จะมั่นใจในการเข้าบริการได้หลายๆศูนย์
อื
นะคะแล้วก็มีความมั่นใจในการใช้งานได้มากกว่าไฟฟ้าค่ะ
ม อ่ะเดี๋ยวมาถามน้อง ซี อาร์ กันบ้างนะคะระหว่างรถ ehev กับ ev ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูจะเลือกรถอะไรคะ
เอ่อถ้าเป็นมิลาเลือก ehev ค่ะ
เพราะอะไร
เออมันเป็นมันชาร์จไปในตัวค่ะแล้วก็ เออสะดวกประหยัดเวลาไม่ต้องเสียเวลานานในการชาร์จไฟค่ะ
อ๋อโอเค แล้วเพื่อนๆนะคะระหว่าง ev ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ehev ชอบอะไรกันบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ